สวัสดีครับ เช้าวันพุธที่ 10 นะครับ ช่องจ่าไกร พาเลาะ มื้อนี้ก็มาเลาะที่ตลาดดงมะไฟเนาะครับเนาะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว มาเบิ่งราคางัวราคาควายเป็นใดเนาะครับเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับเด้อ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งราคาทางในเลยครับ มื้อนี้ก็พ่อค้านายฮ้อยเฮาก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ คือเก่าครับ เบิ่งราคาเป็นใด หลังจากเกี่ยวข้าวใกล้ปีใหม่แล้ว วันพุธที่ 10 นะครับ วันพุธที่ 10 ธันวาคมนะครับ วันหยุดวันรัฐธรรมนูญ แม่ลูกบ่พ่อนี่ อ๋อ เพิ่นฮ้องเท่าใดล่ะครับ
ฮ้อง 18,000
18,000 แม่ลูก นี่ครับ ราคา 18,000 นะครับ แม่ลูกนี่ โอ้ คู่นี้เท่าไหร่ครับนี่ ขายหรือบ่
ครับ
25 25,000 เนาะ
แม่นครับ แม่ลูก
25,000 แม่ลูกบ่นี่
ครับ
โอ้ ลูกอีซ้ำแม่ล่ะ
แม่นครับ
ลูกซ้ำแม่แล้ว 25 ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ผู้ครับ
ลูกตัวผู้เนาะ ลูกตัวผู้ เอาสายเนื้อ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย เอาไปขุนเป็นเนื้อได้ครับ 25,000 ราคาต่อรองได้นะครับ แม่ลูก แม่เพิ่นก็ แม่ยังบ่ผสมเนาะอ้ายเนาะ 25,000 เพิ่นว่าราคาก็ต่อรองได้ ลูกตัวผู้เนาะครับ ลูกตัวผู้ แม่ก็สูงประมาณ 130 30 นิดๆ นะครับ งัวบ้านๆ เฮา ควายบ้านๆ เฮา กินตอเฟือง กินลูกข้าวจักหน่อยก็เหลื่อมขึ้นมาผสมได้ มีเบอร์โทรบ่ครับอ้าย
063
063
040
040
6866
6866 เนาะครับเนาะ นายฮ้อยหยังเหรอ
ฮ้อยน้อยวังยางครับ
เออ นายฮ้อยวังยางเพิ่น ติดต่อมาสอบถามเบิ่งนะครับ มีเงินมีราคาทุกโตนะครับ มีเงินเท่าใดก็ปรึกษาเพิ่น เท่าไหร่ล่ะพ่อ คู่น้อยๆ นี่
16
อ๋อ
16,000
16,000 สองตัวบ่
ครับ
โอ้ สองตัว 16,000 ราคาเนาะ โอ้ ยังบ่ขยับปานใดดอก 16,000 ยังบ่มีเจ้าของ สายเนื้อนะครับ เอาไปขุนเป็นเนื้อ เข้าเขียงเข้าหยังไป หรือว่าไปปล่อยนำท่งนำท่า ผู้ใดมีพื้นที่กว้างๆ
ครับ
น่าเอาไปเลี้ยงไปปล่อยไว้
ตัวผู้กับตัวแม่
เออ ตัวน้อยตัวแม่บ่ครับ
ครับผม
ตัวน้อยตัวแม่เนาะครับเนาะ ผู้ใดมีพื้นที่ก็พอเอาเพิ่นไปปล่อยไปเลี้ยงอยู่ครับ นี่ สายเนื้อขุนๆ น่าเป็นตาฮักตาแพง น่าสงสารเนาะครับเนาะ เพิ่นฮ้อง 16,000 เนาะครับ พ่อเพิ่นฮ้อง 16,000 ราคาก็ต่อรองได้ 16,000 ได้สองโตนะครับ ผู้ใดสนใจก็มาเลือกซื้อเลือกหานะครับเด้อ ตลาดดงบั้งไฟเฮา ทุกวันพุธเนาะครับ นัดวันพุธแต่เช้าเนาะครับ วันพุธกับวันอาทิตย์เนาะครับ ตลาดเฮา มีทุกไซส์ทุกราคาเนาะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะครับเนาะ อาจจะบ่ได้ข้อมูลที่เชิงลึกเนาะครับ เฮาเน้นการเบิ่งการชมเนาะครับ เมื่อเฮาจะซื้อจะขาย เฮาต้องเข้ามาเบิ่งด้วยตัวเองเนาะครับ บ่ให้มันพลาดในการตัดสินใจนะครับ ถ้ามันพลาดแล้วมันก็เอาคืนกันยาก ต่อรองกันมันนั่นเนาะครับ มาเลือกเอานะครับ มักหรือว่าอยากมาเลาะเบิ่งก่อนก็มานะครับ เช้าวันพุธ ตลาดดงบั้งไฟ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ มีทุกราคา ทุกรูปแบบนะครับ ทั้งงัวทั้งควายผสมกันนะครับ ผมก็จัดทำขึ้นเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเป็นแนวทางเพื่อการตัดสินใจนะครับ ผู้ใดอยากซื้ออยากขาย อยากขายก็เอาเข้ามาขายได้นะครับ อยากซื้อก็เข้ามาซื้อมาเลือกหาเบิ่งก่อน มักตัวใด ถืกตาตัวใดยังค่อยต่อรองราคานะครับเนาะ ราคาบ่เป็นราคากลางดอกครับ มันแล้วแต่คนซื้อคนขายพอใจราคา ราคาพอใจในตัวของงัวควายก็ถือว่าซื้อขายกันได้นะครับ เฮาบ่มีเวลา บ่มีราคากลาง ผมบ่มีการได้การเสียกับเจ้าของตลาดหรือเจ้าของงัวเจ้าของควายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ จัดทำขึ้นเพื่อให้พ่อแม่น้องเฮาได้รับชมซื่อๆ เนาะครับ พวกมีสีนี่คือเพิ่นเอาแล้วเนาะครับ มีเจ้าของหมดแล้ว พ่นสีพ่นหยัง เบิ่ง บ่เกาะ สวัสดีครับ ได้พ่อใกล้เครื่องรถไป เท่าใดล่ะนี่ วนเอาอยู่นี่ เพิ่นอยากได้เท่าใดนี่ อ๋อ 13,500 สายเนื้อ อ๋อ เดี๋ยวเพิ่นก็ให้ดอกสายจักหน่อย เออ วนไปวนมาเพิ่นก็ให้คือเก่าล่ะ
เอา วัดอะไรเยอะ
<laughs> พ่อน้อยๆ เนี่ย พ่อเกาะเพิ่นน้องอะไรครับ น้อยๆ นะ เท่าไหร่ครับพ่อ
ครับ ผมจะได้ชุดห้าตัว ผมจะได้ 40 ปลาย
อ๋อ ห้าตัวเลยบ่ครับพ่อ โอ้ สายเนื้อ ผู้จักโต แม่จักโตครับพ่อนี่ ผู้หนึ่ง
ผู้ตัวเดียวครับ
เออ ผู้ตัวเดียว
แต่มันแม่อันนี้นี่แม่นะครับ
นี่แม่ ผู้ตัวเดียวนะครับ ได้ 40 ปลายบ่พ่อ หรือห้า
42
42 ห้าตัว โอ้ เงิน 42,000 ได้ควายเป็นฝูงเลยนะครับ ตัวแม่สี่ตัว ผู้ตัวหนึ่งนะครับ
เอาแม่ควายน้อยนะบาดนี้ มาเอาแม่นเบิดผู้ เอาคือถามควายน้อย
เงินเจ้ามันไม่รู้ตัว
มีอยู่เงินนะ แต่คนเลี้ยงนี่มันเลี้ยงยากแล้ว เอามาหลาย
ได้ตัวละเก้มื้อนี้
เอามาขาย
ใช่ ขายอีหยัง ขายแม่ลูก อ๋อ
ก็ราคาเท่าไหร่
เบิ่งดูเพิ่นหุ้มอิหยังกันนะครับ ตัวนี้ก็ 13 เนาะครับ นี่เพิ่นอยากได้ควายผู้สายเนื้อครับ
โอ้ย
กินฮอดกล้วย กล้วยสุกอีเด้
เท่าใดล่ะครับ ย่างวนอยู่นี่
29,500 บ่ครับ
อ๋อ 29
แม่ลูก
โอ้ มี ใส่ละลูกเพิ่น ใส่ละลูก โอ้ ลูกไปหาเลาะ
ครับ ลูก
ลูกตัวผู้ตัวแม่นะครับ
ตัวผู้ครับ ลูกตัวผู้
ตัวผู้ เพราะว่าล่ำซำ
ครับ
อนาคต
ตัวนั้นบ่
พ่อพันธุ์
เออ ลูกมันตัวนั้น
29,000 เพิ่นว่า ลูกกำลังดื้อ หาเลาะกิน เอาไล่มาชมมึงดูครับ 29,000 น่าเอาเข้าคอก เข้าขุน เข้าฟาร์ม เข้าฟาร์มได้รุ่นนี้เนาะ ผู้ใดมีฟาร์มมาตรฐานก็นั่นได้ เออ
นี่ไง
ใดมีตำหนิหยังบ่นี่ครับ
ครับ บ่มีครับ
บ่มีเนาะ เออ นะครับ 29,000 ลูกตัวผู้ ไปใช้แล้ว ลูกบ่มาพี่ล่ะ แม่ยังบ่ผสมเนาะครับเนาะ
ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
135
อ๋อ เพิ่นวัดแล้ว
ครับ
เจ้เพิ่นเอาตลับเมตรมาเมื่อกี้นี่
เจ้เพิ่นวัดบางนึงอะ
135 เพิ่นว่า 29,000 ก็สมราคาเพิ่นละ ราคาต่อรองได้นิดหน่อยเนาะ
ครับผม
เออ ลูกไปทางไหน ลูกว่ามาโซ่โตเลย มีเบอร์โทรบ่ครับ
ครับ มีอยู่ครับ
ขอเบอร์โทรนะครับ
061
061
078
078
4305
4305 นะครับ นายฮ้อยหยังเนาะครับนี่
เวทครับ
นายฮ้อยเวทเนาะครับเนาะสนใจแม่ลูกนะครับเด้อนี่
ครับ
ลูกเพิ่นไปเลาะอยู่ ลูกก็งามเติบ อนาคตพ่อพันธุ์ได้ ไปเลาะ อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว ลูกมาแล้ว ลูกมาแล้ว เนี่ยครับ ลูกเพิ่น ลูกชาย ก็ถือว่าพอเป็นอนาคตก็เป็นพ่อพันธุ์ได้ ยังบ่ถึงปีนี่ ประมาณจัก 6-7 เดือนเนาะครับเนาะ 6 เดือน เพิ่นฮ้องไว้ 29,500 เพิ่นว่าราคาต่อรองได้ครับ เบิ่งแม่สูง 135 นะครับ
โอ้ ปานเขี้ยวเนาะ โอ้ นี่แหละปานเขี้ยว
ซุมน้อยๆ นี่ไหนเนาะ ของไผเนาะนี่ อ๋อ เท่าใดครับนี่ โอ้ คู่นี่ 12 ผู้ทั้งสอง ผู้ทั้งสองเนาะ 12,500 ราคาต่อรองได้ ตัวละ 7 กับตัวละ 5 นี่เนาะ ประมาณนี้นะครับ ผู้ใดอยากได้ควายน้อย ควายผู้ เข้าขุน เป็นสายเนื้อนะครับ หรือว่าจะเลี้ยงคุ้มฝูงก็ได้ อนาคต แล้วคู่นี้นะครับ ของเพิ่นบ่ ตัวนี้ คู่นี้ 12,000 นะครับ 12,500 มีเบอร์โทรบ่ครับ
092
092
472
472
4610
4610 นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับเนาะ งบน้อยๆ งบหมื่นกว่าบาท 12,000 ได้สองตัว สายเนื้อ เข้าขุนเข้าเขียง ว่าไป แม่ลูกเพิ่นฮ้องเท่าใดล่ะครับนี่ โอ้ 19 บ่ครับ 15 โอ้ 15,000 เนาะครับ แม่ลูก โอ้ 25 25,000 ครับ 25,000 ลูกตัวผู้คือกัน
ให้ข่อย 300 ข่อยให้ 8,000 เดี๋ยวคนเดียวมา
แม่ก็ 130 ครับ ราคา 25,000 เจ้าของเพิ่นก็อยู่ไสบุ บ่ได้ข้อมูลหลายปานใดเนาะครับ ผู้ใดสนใจก็อย่าลืมครับ เข้ามาเลือกซื้อเลือกหาเอาด้วยตนเองเนาะครับเนาะ ที่ตลาดนัดดงบั้งไฟเฮา งัวควายเข้ามาเรื่อยๆ ครับ ราคาต่อรองกันได้ รถรับส่งมีนะครับ ผมจัดทำขึ้นเพื่อให้พ่อพี่น้องเฮาได้เบิ่งในเพื่อการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะซื้อจะขายก็เข้ามาเลือกโดยตนเองนะครับ ต่อรองโดยตนเอง เพราะผมบ่มีการได้การเสียกับเจ้าของงัวเจ้าของตลาดใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ เป็นมาถ่ายทำให้พ่อพี่น้องเฮาได้รับชมกันซื่อๆ เนาะครับ สำหรับเช้านี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม สวัสดีครับ